ตายายสายแซ่บมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ตายายสายแซ่บมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราจะไปหัดทำซาลาเปาเป็นครั้งแรกนะคะ รสชาติจะเป็นยังไงต้องให้คุณผู้ชายเป็นคนลองชิมดูนะคะ ไปกันค่ะ ซาลาเปาทำเองนะคะ มาดูกันจะเป็นยังไง ว้าวดูสีไส้โอ้ยโย แป้งนุ่มมากค่ะดูสิคะโอ้โห น่าทานไหม
มาเด้อพี่น้องวะนะมากินซาลาเปาไส้หมูสับนะครับไส้หมู ของแม่บ้านทำนะครับ ร้อนๆครับ ขนมจีบซาลาเปา ยำยำ แซ่บๆพี่น้อง ให้กินเองไม่ต้องซื้อ ฮ้อนๆแซ่บครับ กินสองลูก ซาลาเปา ร้อนๆ ดูใส่ โอ้ ไอออกหวนๆเลย ซาลาเปา หนึ่งกินตอนเช้าแซ่บครับ โอเคครับ จบคลิปแค่นี้นะครับ คนที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ รอชมคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ